ครับสวัสดีครับ วันนี้พามาชม สวนยางพารานะครับ พิกัดนะครับศรีประชา อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง ยาง สี่ห้าปีนะครับ มาขนาดนี้ เปิดหน้าแล้วเพิ่งเปิดหน้านะครับเพิ่งเปิดหน้าแรก เนื้อที่สิบสามไร่หนึ่งงานเศษเศษนะครับประมาณ สิบสามไร่หนึ่งงาน ถนน สาธารณะผ่านนะครับผ่านตรงนี้นะครับผ่านตรงนี้ จะมีภาพให้ดูนะครับว่าถนนสาธารณะผ่านยังไง สนใจก็ ชมได้นะครับ ราคาไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ราคานี้ก็ ถ้าชอบก็มาต่อรองราคากับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ ว่า ราคาจะ ลงได้เท่าไหร่ ต่อรองราคาเจ้าของได้เลยเจ้าของใจดีครับ ท่านใดมองหาสวนยางนะครับ ก็ มาดูก่อนได้นะครับมาดูมาชมมาตัดสินใจก่อนได้นะครับ ยางพาราก็ดีนะครับ ใส่ปุ๋ย ไม่ต้องรดน้ำนะครับอยู่ได้ ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรจะขึ้นอยู่ หน้าจอนะครับ ตรงนี้ครับเดี๋ยวกำลังจะทำคอนกรีตนะครับนี่ นี่ตรงนี้นะครับทางคอนกรีตผ่านนะครับ นี่ครับ ทางคอนกรีตผ่านด้านนี้นะครับ คอนกรีตนะครับผ่านด้านนี้ ตรงนั้นด้านหน้าคอนกรีตเสร็จแล้วนะครับ สนใจติดต่อได้ครับผม เดี๋ยวถ้าคอนกรีตผ่านนี่ราคานี้ ไม่ได้แล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับระยองค้าขายที่ดินนะครับ มีภาพมุมสูงให้ดูนะครับ พาไปดูทางออกนะครับ ห่างประมาณสัก สองร้อยเมตร ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคอนกรีตเข้าแล้วนะครับ วัดไมล์ให้นะครับว่าตรงนี้ อ่านี้หนึ่งร้อยเมตรนะครับ ถึงตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับถึงคอนกรีต ใกล้ถึงทางคอนกรีตนะครับ เดี๋ยวคอนกรีตกำลัง จะต่อเข้าไปนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องขายที่ดินสวัสดีครับ